เอา สุพากันกินอีหยังหั่นน่ะ หึ สิพากันกินอีหยัง คือจั่งอาจกินแต่เดิกแต่ดื่นแท้คุณลูก
โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม
พะนะ เอา สูคือจื่อได้วะ เออ อันนี้มันเป็นหยังนี่ มันเป็นสโลแกนของคุณแม่สุภาพ
แม่นค่ะ
สโลแกน
มันก็ต้องรู้จักทุกคนค่ะ
บัดนี้ของน้องอันรถรางรถไฟนี่เด้บัดนี้ บักอือบักโตนไปจังซี่ติ
แม่นค่ะ
ดารา
มี เป็นบักมี่
อันนี้บักมี่ติ
ของเฮาบ่มีหยังค่ะ ของเฮาบ่มีหยัง
บักอื้อ ฮะ
แต่มัน
บักอื้อบักโตนไปจังซั่นติ
กินได้เลยโลกอะ โล 7 ขีด
เดี๋ยววันหน้าจะมีอะ ของแม่จะมีโปรเจกต์รอบสอง
แม่ แม่
จะมีโปรเจกต์รอบสอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่เอา ไม่เอาข้าวปุ้น ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่เอาแล้ว
กินข้าว
อีหยังก่อนนี่ ซื้อมันซื้อหยัง
กินข้าวน้ำบ่ได้
ซื้อมาหยังก่อนนี่
น้องโน้ตค่ะ
เออ น้องโน้ต
สมุดโน้ต
โน้ตน้อยขายหำ
ค่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
คอยกับขายสวยเหรอจ้า
เดี๋ยวอ่ะ โปรเจกต์คุณแม่จะมีรอบสอง
โอเคค่ะคุณแม่
แต่ว่าเราไม่กินหรอก เราจะเอาที่ว่าการละเล่น สนุกสนาน
แต่อย่าให้หนูโดดยางเด้อ ถ้าหนูโดดยางหนูกะแพ้ครับเบิดเปลี่ยน
ที่ เออ เอาที่เจ้าของถนัดเป็นบ่
ค่ะ
เอาที่เจ้าของถนัด ถนัด พานาพี่น้อง อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ลูกสาวเนาะ บ่โพด บ่โพดโพ
สาว
สโลแกนของคุณแม่สุภาพ พอแต่เขาเห็นหน้าเขาก็สิว่า
แม่นค่ะ
เอาอันนี้ที่มั่งรถเมล์รถหมาตินี่
ค่ะ บ่แม่นรถเมล์รถหมาค่ะ นี่ค่ะ รถแก่ลังค่ะ ผู้บักใหญ่หนึ่ง
โอ้ โอ้
คือว่าอย่าแท้
เอาติพี่ เอาอยู่นี่
ไปสอดได้ฮวก กินเบิดผู้เดียว
เอา มีฮวก มีฮวกอยู่ติยามนี่
แม่ฮวกเขียด ฮวกเขียดแหม มื้อนั้นหนูได้ไปสอนได้เครื่องกระต่าย
เอาพวกเธอกินอยู่ติ กินเขียดอยู่บ่
อุ้ย กินทุกอย่างแม่
กินทุกอย่าง หา
โอ้ย
หาแล้วก็ต้องกินได้แม่
สำพ่อหนามันคือเขียด
มี แม่คือว่าดีแท้ โอ้ แม่ว่าดีหลาย หนูมัก แม่ก็ขายของอยู่ตลอดเนาะ หนูเอา 3 โล
คล้ายๆ กันกับกบไปจังซั่น
บ่ล่ะ แม่ก็เดินข้อนี้หนูเข้าเบ้าตัว
อันนี้น้องโนด
น้องโนด ฝนตกนี่ก็
เออ น้องโนดเราก็สิมีอารมณ์แบบขบขันจักหน่อย คือแม่สุภาพนี่ล่ะ
แล้วเป็นสาววังสามหมอ
ติ วังสามหมอ
เอาดู
สาวร้องเพลงแต่ของร้องบ่ได้เห็นไหม เอาแต่ร้องสามหมอ โอ้ คุณแม่ก็เลยดีหลาย
แม่ได้เบิดสุเพลงแต่ว่าจื่อบ่ได้
เอา เอา แม่ก็ว่าดีแล้ว ได้เบิดสุเพลงแต่จื่อบ่ได้ โอ้ ตอบโจทย์มากค่ะ
เอาจังซั่น อันนี้น้องต้น
แม่กินข้าวเช้าแล้วบ่ค่ะ
แม่บ่ค่อยกินข้าวตะลูก แม่สิกินเวลาเดียว ยามเช้ากับแลงนี่สิกินเวลาเดียว
คุณพ่อคุณแม่ยังจ่อยเนาะค่ะ
ค่ะ
โอ้ หนูคือ
เฮาต้องรัก เฮาต้องอนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์หุ่นไว้
กินจากเวลา
เขาให้กินสามเวลา หนูกินมื้อละสี่ละห้าคาบ
อันบ่แม่นกินดอก ขุนสแต็กตัวนั้น
หนูก็
กินมื้อละหม้อ กินข้าว
โอ้ย ขุนสแต็กส่ำกันกับดาราซ่องข่อยตัวนี้
จ้าแม่
ดาราซ่องข่อยกับขุนสแต็กคือกัน พุ่นอยู่พุ่น ขนของอยู่พุ่น เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์อยู่เสื้อเขียวๆ
แล้วยกลังอยู่พุ่น
เออ นั่นแหละ
กินเก่งที่หนึ่ง
บ่เห็นหน้าบ่เห็นตาเลย ขุนสแต็ก เอามาเถอะแม่ มาเถอะแม่ ดาราซ่อง มาเถอะแม่
เขาเฮ็ดงานอยู่
มาโพดโพเถอะแม่ โพดโพ ฮะ เบิ่งดู บ่เห็นหน้าจักเทื่อ บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยนี่ จักว่าไปจังใดมาจังใด เบิ่งดู เอามาโพดโพเถอะแม่ เป็นใด เอาโพดโพ
โพดโพ บักโม่ บักแตง จวดจาด ฟาดบึ้ม พะนา
เราว่าผู้เดียว ดาราซ่องแม่สุภาพ ดาราซ่องแม่สุภาพเนาะ เอาสโลแกนแล้วก็จื่อได้ดีๆ เด้ ชูสองนิ้วอีกต่างหากนะคะ
ต้องชูสองนิ้วพร้อม
จ้า ชูสองนิ้วอีกต่างหากเด้เพิ่นน่ะ บ่ธรรมดาเด้ เป็นตาเหลือโตนเหลือตน แต่ว่าขุนสแต็ก ขุนสแต็ก กินข้าวเบิดเทื่อละสองกอง บ่ธรรมดา ขุนสแต็กอีหลีว่ะ
น้องนวด
อันนี้เด้ ขุนหยัง
พอละแม่
สี่จานห้าจาน
โอ้ย บ่ไปทั่วหลาย
อันนี้บ่ขุนสแต็ก
กะเพราแม่
เอาคันว่ากินมื้อละสี่คาบห้าคาบ ขุนสแต็ก
หนูบ่ได้กินหลาย หนูกินเทื่อละหน่อย แต่กินหลายเทื่อ
คาบเดียวสี่จาน
โอ้ย บ่ไปทั่วหลายพี่
ก็เลย
อันนี้เขาก็เอิ้นขุนสแต็กคือกัน
บ่ล่ะจ้าแม่ หนูกำลังลด
กินข้าวเหนียวปุ๊บ ก็เจ้า เออ อีกนะ ใบเอออีก ใบเอออีก จานที่สี่ใบเออเอาอีก พะนะ ข้าวเบิด
เออ โอ้ย เบาบาง
อันนี้ข้าวหยังนี่ ข้าวเดิกบ่
ข้าวเช้า
เป็น
ข้าวเช้า
บ่แม่นเช้าดอกจ้าแม่ กำลังข้าวตอนไก่ขัน ตอนเช้าก็สิ
แต่ว่าคุณแม่กินบ่เป็นเด้ ถ้ากินแต่เดิกปานนี้คุณแม่กินบ่เป็นเลย
ส้มปลาตองกับส้มขี้ปลา
คือเวลาของคุณแม่นี่จะประมาณ 11 โมงเช้า
นอนตื่น
11 โมงเช้าหรือว่าเที่ยงค่ะ จะกินเช้าเที่ยงนำกัน ไม่ใช่ เช้าเที่ยงไหม เช้าเที่ยง คือคาบเดียวกัน
คันบ่มีงานเฮาก็กินบ่าย
ยามมื้อแลงบ่แม่บัดนี้
บัดนี้ก็กินยามมื้อแลง คือว่าประมาณ 6 โมงหรือว่าทุ่มหนึ่งจังซี้
6 โมง
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งแม่จะมาไลฟ์สด 19 นาฬิกา แม่จะมาไลฟ์สดทุกวันเลยจ้ะ
จ้ะ
ไลฟ์สดก็มาราธอนเลย คือไลฟ์มาราธอนไปเรื่อยๆ แฟนคลับ FC จะมักเวลาตอนนี้ เฮาก็ไล่
ไปนอนต่อที่วัด
มื้อนี้ก็สิไปนอนต่อมื้อนี้ค่ะคุณแม่
กินแล้วก็นอนแม่นบ่
แม่น กินแล้วก็นอนค่ะ
เฮาสิเดินทางต่อหรือเฮาสิไปพักแรมอยู่ไส
น้ำหนักขึ้นจาก
เฮาก็เดินทางต่อ
ไปมีบ้านไทยพี่น้อง
น้ำหนักขึ้นจากโล
จาก
ตอนก่อนโควิด
เอามันบ่ไกลไหม
70 เท่าไหร่บุ
มันบ่ไกลเด้ล่ะ
ตอนนี้ 80
อุดรขอนแก่น
อุดรขอนแก่นอีหยัง
ก่อนโควิดหนักกิโล
เฮาไปอุดรนำมันติ
แม่ ก่อนโควิดหนัก 70 กว่า
เดี๋ยวนี้ดิ
100
ตอนนี้ 85 แล้วแม่
โอ้ย
ก่อนโควิดหนูสุดนี่ โอ้ย ตัดมาหน่อยเท่าใดหนูก็ใส่ได้ พอเลิกงานมื้อใหม่จังใด สุดใส่ไงใส่ไง
เอา จังใดอ่ะจังใดจะมีข้าวเลี้ยงมัน
ใส่บ่ได้
ขุนสแต็กปาน
อีหลีแม่
โพดโพ ผู้ใดเป็นคนเลี้ยง
แม่เลี้ยงดีเนาะ
ผู้ใดเป็นคนเลี้ยงมาโพดโพบักโม่บักแตง
แม่น่ะเลี้ยงดีหลาย ได้หยัง ได้หยังกับคนได้กินว่าซั่น
มุ้ย
มันก็สิอ้วนซั่นตัว
เช่นย่างข้าวปุ้นแม่นบ่
โอ้ย นั่นแล้ว กินแล้วมันโลกว่าเนาะ
ข้าวปุ้น 5 โลพะนะ บัดนี้ที่แรกเข้ามา 3 โล บัดนี้พากันท่าเด้ เฮ้ย 3 โลมันน้อย 3 โลมันน้อยก็เอาผู้ละ 5 โล 5 โล กินบ่ทันผู้เบิดผู้ 2 โลอยู่
เว้ย โลเดียวแล้วกันแล้วเกือบตาย
เจ้าพ่อใหญ่ยิ้มขนาดขี้คุยเด้ 3 โลมันน้อยโพด เอามาอีก 5 โลพะนะ
กินได้จักโล
แล้วเบิ่งกินบ่เบิดพอ กินบ่เบิดพอ 2 โล
กินบ่เบิดพอ
ขุนสแต็กจะว่าหาสิหากออก เงือดหลายขี้คุยเนาะ
กลับไปห้องนอนเองเลงอยู่สะดอก ปานแม่ม่านเฮ้อ
เอ้ย
ข้าวปุ้นมันอืดในท้องเนาะ แม่ก็เฮ็ดบาปหลาย
เอาก็ตามความเรียกร้องของพวกเธอได้ล่ะ
แต่มันก็ม่วนเด้อแม่
เออ
เนาะ
ตามความเรียกร้อง เขาบอกว่าให้คุณแม่จัดอีก มีโปรเจกต์
สอง
จัดอีก
มีโปรเจกต์ 2 โปรเจกต์ 3
มีฮอดโปรเจกต์ 2 โปรเจกต์ 3 มีขาย
คิดแล้ว คิดไว้ คิดไว้แล้ว คิดไว้แล้ว โปรเจกต์ 2 โปรเจกต์ 3 รับรองว่าฮา ฮายิ่งกว่าเก่าอีก ถ้ามีโปรเจกต์ 2 โปรเจกต์ 2 นี่รับรองว่าฮา จน
กินยังไง
ถ้ามีโปรเจกต์อีก แม่ต้องบอกแก๊งพวกหนูนะแม่
ค่ะ
เพราะว่าแก๊งพวกหนูมันขายขำ
ขายขำ
พวกหนูรวยแล้วได้เงินได้เงินเลย
เออ
โอ้ย
มีโปรเจกต์ เดี๋ยวหาสปอนเซอร์มาก่อน
โอเค
สปอนเซอร์นี่ เขาเจ้ากะให้กำลังใจเต็มที่เด้ อยากให้คุณแม่สุภาพจัดอีกโปรเจกต์ 2 โปรเจกต์ 3 จัดไปเลยคุณแม่พะนะ
นี่
กินยังไม่ได้กินแป้ง
บ่ได้กิน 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 คือเป็นการ เอาเป็นการละเล่นซื่อๆ บ่ได้กิน
กระโดดยางเป่ากบไป
ไอเดียเนาะ อ้อมบึงมานี่
อยู่ในหัวสมองนี่แหละ เดี๋ยวให้เฮามีโอกาสก่อน คือตอนนี้เราออกงานเราทำ เราไม่มีเวลาไง ถ้าเราเข้าบ้านหมายถึงช่วงว่างพุ้นแหละ
ค่ะ
เฮาจังมาขายขำกัน ขำๆ แน่นอน ขำๆ แน่นอนเลยจ้า อีหลี
จักโลจ้ะแม่ เอาจักโล
กะบ่ละ
3 โล 100 แม่ครับ
กะบ่ละ เอาแบบว่า เอาไว้ว่าคนที่บ่คาดคิดนะ
เฮ้ย ซื้อคำ
เอาสิ่งที่ว่า คนที่บ่คิดว่า เออ เฮ็ดได้จั่งใด คิดได้ยังไง ทำยังไง
เออ
จั่งซี้นะ
โปรเจกต์แม่หนูคือเดายาก โปรเจกต์คุณแม่หนูคือเดายากแท้
เอา รับรองว่าพวกเธอคิดบ่ออกซอกบ่เข้าก็แล้วกัน อีหลี
คาดคะเนยากแท้เนาะ
คาดไปเลย คาดไปเลย
หนูสิเตรียมตัวทันบ่นี่
สิ่งที่บ่คิด เออ คุณแม่สุภาพ คิดได้จั่งใด เฮ็ดได้จั่งใด จั่งซี้นะ
ใบ้หนูแหน่เด้อ หนูสิเตรียมตัว
ไม่ ถ้า
ใบ้หนูแหน่
ถ้าใบ้พวกเธอ พวกเธอสิตื่นเต้นเหรอ
สุภาพไม่ลืมข้าว
ฮะ
เขาเจ้าฝากเงินมาให้ 300
ค่ะ
คุณแม่สุภาพ
จ้า พันนะ ก็เอามาตัว เอามื้อนั้นนั่น
ได้แล้ว
มื้อนั้นน้องเก๋บ่ทันได้ได้เด้ มื้อนั้นน้องเก๋ ที่ว่าเขาให้อ่ะ เขาให้ค่าล้างชาม 200 วันที่เรากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวสปอนเซอร์เขาจะโอนมาให้ แล้วก็อันคุณนายหน่อยให้คนละ 300 เขาเอาไปหมดแล้ว เหลือแต่ผู้ล้างถ้วยก็คือน้องต้อง แล้วก็แม่สุภาพ แล้วก็ใครอีกอะ คนหนึ่งที่เขายังไม่ได้อยู่กับน้องเก๋นะจ๊ะ
น้องเก๋ไหนอะ
เก๋สุภัตราไง
เก๋นี่
อันนี้พี่ป้าเมย์จาก อันคุณนายเมย์จาก USA ฝากมาให้ซื้อกับข้าวค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีผู้ใหญ่ใจดีเอามาฝาก เอามาให้เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นกำลังเงิน กำลังทรัพย์ คุณแม่สุภาพก็ขอบคุณอวยพรขึ้นไป ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปนะจ๊ะ เฮงๆ จ้า สาธุ
อันนั้นดู โพดโพด
ลำก่อนดูแม่
เอาว่าก่อน ว่าก่อน เอาสโลแกน สโลแกน สโลแกน
แม่ โอ้ย อีหยังบัดนี้
สโลแกน เอาโพด ว่าพร้อมกัน โพดโพ บักโม บักแตง จวด จ้าด ฟาด บึ้ม พะนะ นั่น โพดแล้ว โพดแล้ว
เราลำก่อน แม่ลำดู
ลำจังใด
ไก่ทองสาละวันแม่ที่เจ้าลำแม่
ไก่ทองสาละวันจังใด ข่อยจื่อบ่ได้ก่อนลำข่อย
ลำสาวตะเภาแก้วนี่เจ้าลำ
โอ้ จ้ะ เอาแม่นหยังอะนะ เพิ่นเอาหยังมาต้อน
ลำเลิศที่สุด แม่ลำดู
กล่าวถึงสาวตะเภาแก้ว ตะเภาทองน้องกับพี่
เป็นแขกตัวแม่ หนูก็เป็นแขกตัวแม่ แม่เป็นตะเภาทองตะเภาแม่หนูก็เป็นแขก
โอ้ย เอาซ้ำนี่ละ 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 จื่อบ่ได้แล้ว
หนูจะได้เป็นสาละวันอยู่ติ รู้จังใด ได้เป็นแขกรู้จังใด แม่บอก
เลิศ เลิศ เลิศค่ะ
หาอยู่
ธรรมดา ธรรมดาคุณแม่สุภาพนี่ ไปหม่องใดสิตลกหม่องหั้น คือบ่ได้ซีเรียสแหม พาลูกพาเต้าเว้านัวหัวม่วน ตลกขับขัน คือบ่ได้ซีเรียส บ่ว่าสิเป็น
ลำนี่ ระวังเจ้าตะเภาแก้วตะเภาทองหน่อยเมื่อกี้เนี่ยเราลำตะเภา
อันนี้น้องเขาจะรู้เพราะว่า เขาจะรู้เพราะว่าเขาจะฟังตอนคุณแม่สุภาพลงเฟซแม่นบ่ คุณแม่สุภาพ อ่ะ ท่อง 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 บ่แม่นลำ ท่อง ท่องก่อน
นางสิไปเรียนลำนำเจ้า
แม่สอนหนูแหน่เด้อ เรียน ถ้าหนูได้เป็นนางเอก
สัญญาอยู่นะปีนั้น สัญญาอยู่นะปีนั้น
ขุนช้างขุนแผน
ขุนช้างขุนแผน โอ้ แต่กี้ได้หลายกลอนอยู่ เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยได้ว่า มันเลยลืม
ค่ะคุณแม่
อีหลี ซุมื้อก็ว่าเล่นว่าหัวไป พอได้เว้านัวหัวม่วนนำลูกนำเต้า
โอ้ย เขาอยู่เฮียนสามหมอ เขาเป็นคนฟังสามหมอ
ฟังสามหมอมันแขนมันงับเอานี่แล้ว
เป็นตัวตลก มึงสามารถขึ้นเวทีโลดซั่น
โอ้ยแม่ก็มาว่าหนูตลกจั่งใด หนูบ่ได้ตลก
สามารถขึ้นเวที
ขายสวยนะแม่ หนูขายสวยแม่
เอาตลกนำเขาแหม ตลกขึ้นเวทีแหม
แม่อยู่โรงเรียนมันไปแข่งตลก
เจ้าเห็นรูปมันไป
กะบ่ล่ะ
ไปฟ้อนอยู่ข้างหน้าหมู่พุ่น
เขาสวยกะดอ
บ่ เอาต่อไป เดี๋ยวเสนอให้มันขึ้นตลกนำหมู่ ไปซอย ไปเว้ากันตลกโสกันกับแม่ยายจื้นพะนะ
ที่แม่ มี
เธอต้องหามุกไว้ คิดมุกไว้หลายๆ คิดมุก
ผีเสื้อสมุทรพี่นะ
เฮ็ดไปทั่วเนาะ คันได้ขายเท่านั้นเนาะ
เออ บ่ธรรมดาเด้ว่าติ
ขายคำ
แม่บุญกินข้าวแล้วบ่จ้า
กินดอกค่ะ มันสิอ้วน
โอ้ย
เขาบูลลี่
บ่แหละ มันสิอ้วนนั่นแหละ เบิ่งเพิ่นตอนนี้นี่
มันสิอ้วน
โอ้ย
ต้องเลือดเต็มทีมงาน
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เด้อลูกเด้อ เอา ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนพะนะ
นี่ก็สโลแกนเนี่ยก็
มันต้องเป๊ะ
โพดโพ
โพดโพ บักโม บักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม
พะนะ มักหลายพะนะนี่